สวยสะกดใบเฟิร์นแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ นางกิริณีเทวี ตะลึงในความสวยของนางเอกสาวอย่างใบเฟิร์นพิมชนกที่สวมชุดไทย จัดเต็มเป็นนางกิริณีเทวี แต่งตัวเต็มยศใหญ่ด้วยเครื่องภูษาธรและเครื่องธนิมพิมพาภรณ์สำรับตามโบราณ ส่งผ้าจีบหน้าด้วยผ้ายกทองเยียนบับ ทรงกรงสอ ตัดทองปรักตึงทองประดับอัญมณี ทรงพาหุรัดทับทรวง ปันเหน่งสายสังวานเครื่องทองกร ครบชุดด้วยทองลงยาประดับพลอยมรกตที่วิจิตรงดงามและหาชมได้ยาก มูลค่ารวมกว่า 2 ล้าน เรียกว่าสวยโดดเด่นและสะดุดตามากๆ ซึ่งสาวใบเฟิร์นได้เผย สวัสดีปีใหม่ไทย ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข เล่นสาดน้ำอย่าประมาท การ์ดไม่ตกนะคะทุกคน